สื่อโมร็อกโกรายงาน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในขั้นตอนที่กำลังจะเซ็นสัญญากับโซฟียาน อัมราบัต แข้งจากฟิออเรนติน่า โดยจะเป็นการเสริมทัพแดนกลางให้กับทัพปีศาจแดง การคว้าอัมราบัตเข้าสู่ทีมนั้น น่าจะเป็นการเสริมทัพที่น่าจะมีผลดีต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาคือนักฟุตบอลที่มีทักษะดี และมีประสบการณ์ในการแข่งขันในระดับสูง โดยเฉพาะเขาเคยร่วมงานกับนายใหญ่แมนยูคนปัจจุบัน ในสมัยที่เขาอยู่ที่อูเทรค สามารถช่วยในการทำให้การปรับตัวเข้าสู่ทีมใหม่ง่ายขึ้น และความต้องการที่จะประสบความสำเร็จในระดับสูงที่แมนยูไนเต็ดจะเป็นการกระตุ้นให้ผู้เล่นอื่นๆ ในทีมมีความสามารถในการพัฒนาตนเอง และทำให้ทีมเดินหน้าไปสู่การแข่งขันในระดับที่สูงขึ้น สำหรับแมนยูไนเต็ด การเสริมทัพด้วยอัมราบัตสามารถช่วยในการเพิ่มความแน่นในแดนกลางสนาม และช่วยในการเพิ่มการโจมตีที่มีประสิทธิภาพ เราจึงคาดว่าเขาจะเป็นการเพิ่มพลังในการท้าทายสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกที่เห็นการพัฒนาในการเสริมทัพในช่วงฤดูกาลหน้า การขยับขยายทัพในซัมเมอร์นี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือว่าเข้มแข็งในแต่ละตำแหน่ง เมสันเมาท์และองเดรโอนาน่ามีประสบการณ์และความสามารถที่สูงมาก ซึ่งจะเพิ่มความยืดหยุ่นในทีม ในเวลาเดียวกัน อัมราบัตสามารถช่วยในการเพิ่มความมั่นคงในกลางสนาม ลดภาระที่มากขึ้นของคาเซมิโร่ ทั้งนี้อัมราบัตมีตารางกำหนดการไปตรวจร่างกายกับแมนยูไนเต็ดก่อนย้ายมาเป็นนักเตะใหม่อย่างเป็นทางการ ด้วยค่าตัว 30 ล้านยูโรหรือราวๆ 1,160 ล้านบาท